ลำลำลำขอให้
โอ้ยเห็นดอกไม้บานด้วย ดอกไม้บานฉี่ชี่แล้วค่
เรา
เอา
ะ
ร้องเพลงให้เขาสิยัง
ลำระบำเชอก็ ไปละชนะจากใจ ชายน้ำหนักขึ้น19 โลค่ะ
ร้องถ้าไอ้หน้าใหม่
อยากให้ทำช่อง YouTube ได้เลย เดี๋ยวมามีก็จะทำอยู่
เรา ถ้าไอ้หน้าใหม่
อ้วนไหมคะ ตอนท้องก็อ้วนนะ64 โลเลย
ถ้าไอ้หน้าใหม่ ร้องให้เขาสิดูถ้าไอ้หน้าใหม่
น้องกินนมอะไรคะ น้องกินเอนฟาแลกค่ะ บอกเดียวกับครูเต้ยเลย
ถ้าไอ้หน้าใหม่
ชุดน้องน่ารักทุกชุดเลย ขอบคุณนะคะ มีชอบชุดเด็กผู้หญิงมีก็จะซื้อชุดให้น้องน่ารักน่ารักครูเต้ยใส่ที่คาดผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยน้องจะขอบคุณพี่ๆหน่อยลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแม่อายุ22ค่ะ ตอนนี้น้ำหนักคุณแม่45ค่ะ
อุ้มครูเต้ยหนักไหมคะ
อุ้มครูเต้ยหนักไหมคะ วันนี้เป็นเบาๆอยู่ค่ะ วันนี้น่าจะกินน้อยก็เลยเป็นเบาๆ ลดน้ำหนักยังไงคะ ติดตามได้ใน IG เลยค่ะ น่าทานเพฟเอสนะทุกคนผมทานเพฟเอส อ่านเมนไม่ทันนะหนูขอโทษนะ ขอบคุณแพนด้าค่ะ พี่เขาส่งแพนด้าให้หนูนะลูก พี่เขาส่งแพนด้าให้น้อง
ขอบคุณค่ะ
บอกขอบคุณค่ะก่อนลูก
ขอบคุณนะคะ เคยลงคลิปตอนท้อง คลิปตอนท้องอ่ะมันมีนะคะทุกคน แต่ว่า ม
มันดูไม่เอาออกใช่ใช่
ันดูไม่ออกว่ามันมีน้องเอ้ย ไม่รักแบบนี้ วันนี้อยากรักเหรอ นี่อยากรักกันใช่ไหม โอ้ โอ้
ตั้งใจลูกตั้งใจ
โอ้ อย่าหยุมหัวมามีนะวันเนี้ย เราต้องไม่หยุมหัวกัน เราจะต้องนั่งอ่านคอมเมนต์กันด้วยสันติสุข วันนี้ก็จะรักมามีนิดนึง เพราะว่าป๊าป๊าไม่อยู่ วันนี้ก็จะรักมามีเป็นพิเศษ เรียนปี4แล้วค่ะ อ่านเมนไม่ทันน่ะ อยากเห็นรูปตอนแต่งงาน สวัสดีค่ะป๊าป๊าไปทำงานค่ะ ไปเล่นคอนเสิร์ตที่ลาว ฝากพี่ๆทางลาว ติดตามคอนเสิร์ตป๊าป๊าด้วยนะคะ
ในลูกมีรูปตอนแต่งงานให้ดู รูปแต่งงาน
มีอยู่ใช่ไหม
อ่านเมนไม่ทันน่ะหนบอุ้มเตยทำไม เตยเตยทำไมไม่เดินเอง ทำไมต้องเตยไม่เดินเองล่ะ
อ่าลูก ครูเต้ยชัดๆถ่ายเอกสารยังไม่เหมือนขนาดนี้
<laughs>
ใช้โลชั่นอะไรคะ ครูเต้ยชัดๆอืม
6,000 คนแล้ว6,000 คนแล้ว
โอ้ขอบคุณ 6,000 คนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ จะมีน้องตั้งรับหรืออะไรล่ะ ไม่ค่ะ มีคนเดียวค่ะ มีคนเดียว ป๊าป๊าเขาแบบไม่สามารถบอกว่ารักใครได้อีกแล้ว เขารักคนนี้มากมาย
แอนฟาเล็ก 1 หรือ 2 ขวบคะ
เอ็มฟาเล็ก ตอนนี้น้องกินเอ็มฟาเล็ก1 ขวบอยู่ค่ะ